ครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะครับกับงานของอยากอยู่อย่างใหญ่นะฮะซึ่ง จัดโดยนะครับบริษัทของ JC นั่นเองนะครับซึ่งเป็นบริษัทของพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะฮะแต่วันนี้เรามาออกบูธกันนะครับที่ Impact Arena นะฮะแล้วก็ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมบรรยากาศนะฮะว่าวันนี้ในการออกบูธนะครับของภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างไรสนุกสนานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมบรรยากาศกันครับผม
เมื่อฟ้ากำหนดชีวิตให้เดินและเผชิญความหนักที่มากมายอยู่ที่ใคร จะหยุดฝันหรือเฝ้ารอ
ครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ใหญ่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรกันที่นี่ครับพี่
ครับวันนี้เป็นงานใหญ่นะครับครบรอบ 12 ปีนะของบริษัท
ครับผม
JC นะหรือ Joy and Coin ที่ผมอยู่ที่นี่มาปีนี้เข้าปีที่ 12 แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นงานเขาเรียกว่าประกาศ เกียรติคุณ MDP แล้วนี่ทั้งหมดที่เราเห็นในงานนี้เป็นงานแสดงสินค้า
ครับผม อ๋อ
เพราะว่าของเราเป็นร้านสะดวกซื้อนะร้านสะดวกซื้อใหญ่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ก็เป็นเหมือนห้างห้างหนึ่งนะสินค้า 20,000 กว่ารายการ
โอ้โห
นะครับที่นี่ฮะโจทย์เราจะต่างกับห้างทั่วไปนะครับ
ครับผม
ของเราเป็นรูปแบบเครือข่ายขายตรงแบบซื้อตรงรายแรก
ครับ
ที่เรามีคะแนนเรามีเงินปันผลให้กับ member กับสมาชิก
ครับ
คนทั่วไปเข้าซื้อได้ครับแต่ก็เหมือนทั่วไปแต่ถ้าเป็นสมาชิกเป็น member เข้ามาซื้อที่นี่นะของทุกตัวนะเป็นราคาพิเศษราคาสมาชิก
ราคาพิเศษ ครับ ครับ
มีเงินโบนัสมีเงินสะสมยังไม่พอนะครับยังสามารถที่จะนำพาเพื่อนญาติพี่น้องเรามาร่วมเป็น
อ่า อ่า
member กับเราได้ด้วยนะครับ
โอ้โห
งานนี้เป็นงานเราจัดครั้งที่ 16 แล้ว
ครับผม
ครั้งที่ 16 แล้วนะคาดว่าคนวันนี้ประมาณสัก 4-5 หมื่นคน
โอ้ผม
เยอะมากนะฮะ
แต่ที่ผมดูไปรอบๆนี่เกือบแสนเนี่ย
อาจจะเกือบแสนเป็นไปได้เพราะว่า
ครับ
เฉพาะในงานนะเขาได้ 5-6 หมื่นฮะเรานอกงานก็พอๆกัน
ครับผม และนอกจากนี้นี่ข้างหลังของเรานะฮะกับบูธ
นะครับ ครับนี่เป็นบูธของภาพยนตร์ที่เราสร้างที่เราทำในชีวประวัติผมนะฮะ
ครับผม
ภาพยนตร์ของอยากอยู่อย่างใหญ่นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันปิดกล้องด้วย
ปิดกล้องวันนี้วันเป็นวันที่ถ่ายซีนสุดท้ายกันด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมีเหล่าดาราศิลปินมาที่บูธนี้ด้วย
พอดี ใช่ใช่แล้ววันนี้ผมรับประกาศในคนตำแหน่งสูงสุดนะประธานการตลาดด้วย
ครับผม
ของบริษัท
โอ้โห
นะครับในรอบครับแล้วก็มี
ยินดีด้วยครับพี่ครับ
สินค้าหลากหลาย อย่างพันธมิตรร่วมกับเราเยอะมากนะฮะอย่างเช่นโบ๊ทถ้าเป็นของแบงก์ก็จะมีทั้งกสิกรทั้งไทยพาณิชย์ทั้งแบงก์กรุงเทพ
ครับผม ครับ
นะครับที่มาร่วมจอยกับเรานะครับในเรื่องของการเงินที่นี่สะดวกสบาย
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของ member สมาชิกถ้าคุณเห็นแล้วนะฮะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะ ดูแล้วเหมือนจะวุ่นวายแต่ก็ทุกคนมาด้วยใจทุกคนมาด้วยมีเป้าหมายครับ
ครับผม
นะครับอยากฟังนะครับ ตอนนี้เราจะปิดกล้องก็คืออยากอยู่อย่างใหญ่เราปิดกล้องวันนี้ของภาพยนตร์ที่เป็นชีวประวัติผมแต่เราเข้าฉายจริงนะวันที่ 12 มิถุนาครับ
ครับ
พร้อมกันทั่วประเทศครับทุกโรงในเครือเมเจอร์ทั้งหมด
โอ้โห
นะครับทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะครับ
ครับผม
อยากฝากนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเป็นหนังชีวประวัติเรื่องแรกเกี่ยวกับอาชีพ เครือข่ายแล้วก็เป็นชีวประวัติที่ผมใส่อาชีพผมไปประมาณ 7-8 อาชีพ
ครับ
ที่เราสำเร็จแล้วมีวันนี้ได้นะครับ
อ่าฮะ
อยากให้หลายๆคนนะครับที่กำลังหาโอกาส กำลังสิ้นหวังหรือเคยทำอะไรมาเยอะมากมาย ไม่เคยสำเร็จเลย ยินดีครับที่จะมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานกับเรานะครับเรายินดีนะครับต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่ทางอาชีพเราด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันบอกต่อด้วยเกี่ยวกับภาพยนตร์เรานะครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าในโอกาสนี้ผมว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นเรื่องแรกของประเทศไทย
ใช่แล้วนะฮะ
นะครับในแนวนี้แล้วก็เราอาจจะมีภาคต่อๆไปอีกฮะหลังจากภาคนี้แล้ว
ครับ อ่ะ
นะครับ
ยังไงแล้วก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้นะครับติดตามภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่นะครับเข้าโรงวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะครับในเครือของเมเจอร์
มิถุนา ครับ ทั้งหมดเลยครับทั่วประเทศพร้อมกัน
ทั้งหมดเลยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะเรื่องนี้ก็เข้าฉากไปกับเขาด้วยหน่อยนึงนะ
ครับครับครับ
<laughs> วันนี้ขอบคุณพี่ใหญ่มากเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับว่างานนี้นะฮะจะยิ่งใหญ่เหมือนภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่หรือเปล่านะครับไปติดตามชมกันครับผม
บาทนะครับผมวันนี้เห็นหน้าผู้กำกับแล้วดีใจจังเลยนะว่ามีคนเลี้ยงข้าวแล้วนะครับเอาด้านนี้นะครับอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับของภาพยนตร์อยากอยู่ใหญ่โดยพี่ใหญ่ครับทีมงานพี่น้องนะครับก็เข้ามาร่วมนะครับเรื่องซื้อเสื้อสวยๆไปที่ระลึกกันครับจากภาพยนตร์อยากอยู่อย่างใหญ่ซึ่งวันนี้ครับก็มาเปิดบูธร่วมงานนะครับครบรอบ 12 ปีที่นี่ด้วยนะครับให้กับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับได้ร่วมสนุกได้ร่วมแจมและได้มีสิทธิ์เลือกซื้อเสื้อสวยๆไปใส่แล้วดูภาพยนตร์ในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ครับ on air ทั่วประเทศหมดถึงทั่วโลกด้วยนะฮะใครที่ชอบชมภาพยนตร์นะครับนะซึ่งมีประวัติดีๆนะครับของพี่ใหญ่แล้วก็รวมศิลปินนักแสดงมากมายนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยไว้ที่นี่ก็เชิญเลือกซื้อเสื้อด้านในครับราคาตัวละไม่ถึงพันนะฮะ199 บาทเท่านั้นเองครับแล้วก็วันนี้ดาราของเราก็มาจัดจำหน่ายเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชื่นชอบคนไหนเป็นพิเศษอยากได้ลายเซ็นบอกเลยครับจะกอดหอมแก้มอะไรครับเข้าไปเลย เยอะไปใช่ไหมโอเคก็199 บาทเชิญด้านในได้เลยนะครับผมวันนี้เสื้อสวยๆใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเสื้อนี่มีจำนวนจำกัดเนื่องจากพิมพ์ไม่ทันนะครับไปแอบซื้อกันที่แบบว่าโรงงานเยอะไปนิดนึงนะฮะ199 บาททุกตัวเลยครับและที่ขายอยู่ด้านหน้านี้นักแสดงทั้งหมดเลยนะครับจะได้ใกล้ชิดกับนักแสดงทั้งหมดเลยครับนักแสดงทุกท่านเลยครับจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีเล็กกว่านี้ยังแอบอยู่ใต้นะฮะไม่มีใช่ไหมโอเค นอนอยู่หลับมาแต่เช้านะครับมีนะมีเดี๋ยววันนี้มีมาเพียบเลยครับเห็นอยู่ด้านนู้นก็มีด้านนี้ก็มีครับนะดูกันไว้ดีๆนะครับแล้ววันที่ 12 มิถุนายนเข้าไปชมภาพยนตร์นะครับดูซิว่าวันนี้เราเห็นใครบ้างตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่เข้าชมภาพยนตร์นะครับก็อย่าลืมมาฝากไว้ด้วยสำหรับภาพยนตร์ดีๆอีกหนึ่งเรื่องครับอยากอยู่อย่างใหญ่นะครับนะนำประวัตินะครับแหมเรื่องพี่ใหญ่พี่ชายที่แสนดีแล้วก็มีในส่วนของประวัติที่น่าสนใจครับมาฝากให้กับท่านผู้ชมที่จะเข้าชมวันที่ 12 นะครับมิถุนายนนี้แน่นอนทั่วประเทศไปชมกันด้วยครับกับภาพยนตร์อยากอยู่อย่างใหญ่
ฮะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราเดินงานมานะครับผมตามตัวเจอแล้วนะฮะกับผู้กำกับเรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ของเรานะครับสวัสดีพี่ดองฮะ พี่ดองไปไหนฮะพี่ดอง
อยู่นี่ครับ
เอาอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่แมวด้วยครับวันนี้มาทำอะไรกันที่นี่พี่
อ๋อวันนี้มาซื้อปลาครับ
วันนี้มาซื้อปลานะครับฝากซื้อ2
เอ้ย
โลด้วยสับหัวแล้วก็แยกหางด้วย
มาที่ซุ้มนี่ครับอยากอยู่อย่างใหญ่ครับซุ้มอยากอยู่อย่างใหญ่
ครับผม
ขายเสื้อครับ
วันนี้มาขายเสื้อนะฮะ
ครับมาถ่ายหนังด้วยครับข้างหน้า
คือแบบว่าหลังจากที่ภาพยนตร์กำลังจะออกจะโกยรายได้แล้วนี่พี่ยังจะเอารายได้กับการขายเสื้ออีกเหรอครับ
ครับ ใช่ครับเอาหมดนะครับคุณใหญ่เขางกครับ <laughs> ไม่ใช่ของไม่ใช่เงินผมนะครับเงินคุณใหญ่
ครับผมนอกจากนี้วันนี้มาถ่ายซีนสุดท้ายด้วย
<laughs> ครับผม ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้มีนักแสดงคนไหนมาบ้าง
โอ้โหมาครบครันเลยครับ
น้องแม็กกี้อาภารุณภาวิไลแล้วก็
ครับ
หมอกล้อง
หมอกล้องก็มา
ครับผมหมอกล้อง
ครับ
แล้วก็นักแสดงร่วมสมทบอีกมากมาย
ครับผม
คุณแจ็คเชิญยิ้มก็มา
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวได้พบเจอกันแน่นอนนะฮะยังไงแล้วก็เขาฉายให้พี่ดองฝากกับ
ครับผม 12 มิถุนายนนะครับใหญ่แน่ๆทุกโรงภาพยนตร์
ครับผม
ครับชนกับหนังเรื่องไหนก็ไม่กลัวครับหนังเราใหญ่ครับชื่อก็บอกอยู่แล้วใหญ่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะเราไม่เคยกลัวนะครับ
ครับอยากอยู่อย่างใหญ่ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุด
ครับ
ฝากไว้ด้วย ผลงานเพลงอยากอยู่อย่างใหญ่ขับร้องโดยแอดคาราบาว
แอดคาราบาว
ครับ
มีลิงโทนด้วย
นะฮะ ดาวน์โหลดได้ที่ไหนพี่
นี่ไงนี่ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดได้ทางนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปขึ้น
ครับผม
<laughs> โอ้ยชี้อย่างนี้งานเข้าเลยทีเดียว
ใช่ไหม
ไว้ก่อนครับไม่ว่างครับไม่ว่างสวัสดีคร
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับอยากอยู่ใหญ่ครับ
เมื่อฟ้ากำหนดชีวิตให้เดินและเผชิญความหนักที่มากมายอยู่ที่ใคร จะหยุดฝันหรือเฝ้ารอแต่ฉันขอไปให้ถึงฝั่งจะมีเวลาสักเท่าไรจะสู้สุดหัวใจไม่หยุดยั้ง เพื่อจุดหมายจะทุ่มเทไปให้ถึงวันนั้น ในวันที่ฟ้าเปิดทางให้แสงลงมาส่องเส้นทางเดินให้สดใสเอื้อมมือคว้ารางวัลที่ฉันตั้ งใจจะไปหา อยากอยู่
ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราไปชมบรรยากาศนะครับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่มาแล้วนะครับและในวันนี้นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เรามาอยู่กันที่งานเลี้ยงของการปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่นั่นเองนะครับ 12 มิถุนายนนี้นะครับติดตามได้ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์นะครับและก็ตอนนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไร นักแสดงจะมาเยอะขนาดไหนได้ข่าวว่ามากันครบเกือบหมดเลยทีเดียวนะครับเราไปติดตามบรรยากาศกันครับผม และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กับบอสใหญ่ของเรานะครับสวัสดีพี่ใหญ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เจอกันทุกรอบเลยนะฮะตอนนี้เรามาถึงกับงานเลี้ยงปิดกล้องแล้วครับพี่
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงฮะที่ผ่านมานี่รู้สึก เหนื่อยไหมพี่
ก็ถามว่าเหนื่อยไหมแน่นอนนะครับผมก็ไม่รู้กันว่าเหนื่อยคืออะไร <laughs> แต่ว่าถ้าทำแล้วสนุกนะฮะทำแล้วมีความสุขอะผมว่ามันไม่ได้คิดถึงว่าเหนื่อยไหมเพราะว่าทุกอาชีพทุกงานทำเหนื่อยหมดอะ
ครับผม ใช่
นะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำด้วยใจทำด้วยความรักทำด้วยความยินดีที่จะทำนะฮะเราคงไม่ต้องถามว่าเหนื่อยไหม
ครับ ครับ
นะฮะทุกอาชีพเป็นเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าต้องถามว่าวันนี้
แต่วันนี้
พอถึงวันนี้ปุ๊บรู้สึกว่ามันอิ่มเอิบใจมากกว่าว่า
ครับผม
นักแสดงเองก็ให้ความร่วมมือดีนะครับแล้วหลายๆคนก็เต็มที่
ครับ
นะวันนี้เราก็ได้หาฤกษ์วันดีๆอย่างวันนี้วันที่ 13 นะฮะ
ครับผม
ก็มาเลี้ยงปิดกล้องกันของภาพยนตร์อย่างอยู่อย่างใหญ่นะฮะ
ปิดกล้องแล้วนะฮะหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมา
ที่ ชวนชมชิวนะฮะที่บรรยากาศดีฮะริมเทียนทะเลนะฮะ
ครับผม
นะครับก็มีแขกเรามาเยอะมากนะครับก็กลุ่มศิลปินที่ แสดงก็ประมาณ
นักแสดง
70-80% นะฮะมาน่าจะพร้อมหมดอะฮะวันนี้
ครับ ครับผมวันนี้ก็ครบเลยทีเดียวนะฮะให้พี่ใหญ่ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
นะครับ ครับ ก็แน่นอนครับวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะฮะพร้อมกันทุกโรงนะฮะในเครือของเมเจอร์ทั้งหมด
ครับผม
นะทั่วประเทศนะครับอยากฝากนะครับภาพยนตร์เรื่องแรกเป็นชีวประวัติของผมเองก็คือคุณใหญ่อนันตโชติชัยปรีชานะฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ใช้การ เขาเรียกว่าการถ่ายทำซึ่งต้องบอกว่าอาจจะแหวกแนวกับภาพยนตร์ทั่วไป
ใช่
นะครับเพราะว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจการให้แง่คิดมีปรัชญา
ครับผม
แล้วก็คงไม่ได้หยุดแค่นี้นะฮะ ในการสร้างผลงานครั้งนี้ คิดว่าครั้งต่อไป เร็วๆนี้หลังจากภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เผยแพร่ไปสักระยะหนึ่งน่าจะมีภาค2ต่อด้วย
ครับผม อ่า
เพราะว่าการดำรงชีพการต่อสู้ยังอยู่
ใช่แล้วครับผม
โดยเฉพาะแง่มุมของอาชีพที่ผมทำแล้วที่ผมสำเร็จนะฮะ
ครับ
เพราะว่ายิ่งวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้บ้านเราผมว่าจำเป็นครับที่ผมต้องเผยแพร่เกี่ยวกับอาชีพที่ผมทำ
ครับผม
เป็นอาชีพอิสระเป็นอาชีพที่หลายคนอาจจะ มองข้ามหรือก้าวเข้ามาแล้วยังไม่ success ยังไม่ได้เข้ามาถึง
ครับ ครับผม
นะครับในแง่มุมต่างๆหนังเรื่องนี้จะบ่งบอกประมาณ 30-40%
ครับ
ถึงเรื่องอาชีพที่ผมทำแล้วผมเปลี่ยนผมสำเร็จผมมีวันนี้ได้อย่างไร
ใช่แล้วนะฮะ
ประมาณนี้ฮะนะครับ
ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นหนังที่ถ้าคุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วเนี่ยก็จะสร้างเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะครั่บ
ครับ ใช
จะทำอย่างไรที่จะเดินหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับกับภาพยนตร์เรื่องใหญ่อยู่อย่างใหญ่นั่นเองนะฮะสวัสดีขอบคุณนี้ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยครับขอบคุณครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Rotten Woman ครับฟังดูให้เพราะนะครับ เราไปสอนเด็กๆเวลาเสียงดังหันมาทางเราเชียว อันนี้แบบง่ายๆท่าเบสิกสบายๆ
ละกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นคำร้อง
สวัสดี
ทำนองไทย
เอ้ยทำนองไทยและทำนองไทย
ขอบคุณละท่านที่มา ขอบคุณท่านที่มา มากหน้าหลายตาหญิงชายให้ทุกท่าน
เอื้อนอย่างเดียวเลยลูกคอเยอะจัง
ถ่ายเอาถ่ายไปสิ
ถ่ายเลย
ถ่ายอะไรก็ได้
ถ่ายเขารู้หมดแล้วปัญหา
ดูสาวสดสวยสะพรั่งนักปรึกษา
โอ้
ยิ่งได้ปลื้มเมื่อได้ใกล้ไม่ขวัญตา โอ้เธอจ๋า หน้าแก่กว่าแม่กู
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กับแขกรับเชิญสาวสวยของเรานะครับสวัสดีคุณลูกแก้วสมบัติเจริญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกแก้ว
วันนี้มาได้รับเกียรติเป็นแขกรับเชิญนะครับกับงานปิดกล้องของภาพยนตร์ใหญ่อยู่อย่างใหญ่อยากจะให้น้องแก้วเนี่ยพูดถึงภาพยนตร์นี้หน่อยครับ
ค่ะ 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 ลูกแก้วก็อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะอยากอยู่อย่างใหญ่นะคะทำยอดได้แบบ100 ล้านทะลุแบบยอดเยอะๆมีคนดูเยอะๆเป็นที่แบบว่าพูดถึงกันในวงการเลยนะคะ
ครับผม
ยังไงก็วันที่ 12 มิถุนายนนะคะก็อย่าลืมไปชมกันนะคะไปชมกันเยอะๆเลยนะคะลูกแก้วก็จะไปชมด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับตอนนี้อัปเดตผลงานตัวเองหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เห็นว่าจะมีเพลงช้าด้วยใช่ไหมฮะ
ตอน ใช่ค่ะเป็นซิงเกิลที่2นะคะชื่อเพลงกราบปู่สุรพลสมบัติเจริญนะคะก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะคะเป็นเพลงซึ้งที่พูดถึงคุณปู่แล้วก็แฟนเพลงด้วย
ครับผม ครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ครับแล้วก่อนหน้านี้ สาธุ
ใช่ค่ะสาธุก็ได้ติดชาร์ตด้วยนะคะของลูกทุ่งกรุงธนไงก็ขอขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ขอเพลงลูกแก้วกันมาเยอะๆนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณลูกแก้วด้วยนะครับที่มาเป็นแขกผู้มีเกียรตินะฮะแล้วก็มาเดินแบบสวยๆให้คนทั้งงานนี้แบบตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณลูกแก้วครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้เรามาอยู่กับนางเอกของเรื่องนี้นะครับ สวัสดีน้องแม็กกี้ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ประกบกับนางเอกนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยทีเดียวนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกถึงวันนี้งานเลี้ยงวันปิดกล้องแล้วครับ
โอ้โหวันนี้นะคะดีใจมากค่ะวันนี้ก็คือวันเลี้ยงปิดกล้องนะคะของภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ค่ะก็เป็นการรวมตัวของนักแสดงทุกๆคนเลยค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอกันในฉากด้วยวันนี้ก็คือว่ารวมตัวกันเลยนักแสดงนี่คับคั่งมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่แล้ว
อืม
อย่างผมนี่ไปเล่นมันอยู่ฉากหนึ่ง
ฮะ
เป็นพิธีกร
อ๋อ
เข้าบทกับหมอกล้องเหมือนกัน
นักแสดงเยอะมากเลยค่ะจน
นักแสดงเยอะมากเรื่องนี้
บางคนนี่เรายังฮะเล่นเรื่องนี้ด้วยเหรอเยอะจริงๆค่ะ
ใช่ นี่ทุก
นี่เราปิดร้านเลี้ยงกันเลยนะคะ
นี่ขนาด มาที่ร้านนี้เอ้านี่เราก็เล่นด้วยเหรอ
นี่เราก็เล่นเหรอ <laughs> ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับอ่ะแน่นอนนะครับตอนนี้ให้ฝากภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ก่อนดีกว่าครับ
ก็ภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่นะคะขอบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนภาพยนตร์ทั่วๆไปคือเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวชีวประวัติ
ใช่ ใช่แล้ว
จะเป็นเรื่องจริงของคุณใหญ่กับคุณยุ่ง
ครับผม
งงว่าคุณใหญ่คุณยุ่งคือใครนะคะคุณใหญ่กับคุณยุ่งก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจนะคะก็เป็นคน
อ่า ผ่านอะไรมาเยอะด้วย
ก็ผ่านอะไรมาเยอะคุณใหญ่เนี่ยเริ่มต้นจากเงิน12 บาท
อืม
จนวันนี้เนี่ยอาจจะมีเป็นร้อยล้านแล้วค่ะ
เป็นพันล้านแล้ว
ใช่เป็นพันพันล้านเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
ใช่อาจจะเป็นหมื่นหมื่นล้านด้วยก็คือว่าก็จะมีเรื่องราวตั้งแต่คุณใหญ่ อยู่ในจุดที่ต่ำสุดจนวันนี้อยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วกว่าจะผ่านอุปสรรคกว่าจะผ่านเรื่องราว
ใช่
ประสบการณ์ชีวิตอะไรหลายๆอย่างมาจนประสบความสำเร็จจนมาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
ใช่แล้ว
เรื่องนี้ก็จะสามารถบอกได้หมดเลยแล้วก็จะ เมื่อกี้คิดว่า คนที่มาดูเรื่องนี้นะคะก็คือจะได้ในส่วนของ ความคิดค่ะอาจจะได้แนวคิดในการทำงานแนวคิดในการเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้
อืม เขาเรียกว่ามีแรงจูงใจ
ใช่
นะครับทำให้เราลุกขึ้นมาฮึกเหิม
แล้วก็ดูเรื่องนี้เนี่ยเหมือนใช่เหมือนกับว่าคนที่กำลังท้อแท้ท้อถอยอยู่อะค่ะ
ใช่
ดูเรื่องนี้อาจจะฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใครที่อาจจะเคยล้มเหลวไป
ใช่แล้ว
คุณใหญ่ก็เคยล้มเหลวมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่เคยยอมแพ้ค่ะไม่ได้เชื่อว่าคนที่ไม่ยอมแพ้แล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน
แน่นอนนะครับแล้วตลอดเวลาที่ถ่ายทำมา4 เดือน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับครอบครัวนี้ครับ
โอ้ยเรียกใช่ค่ะต้องเรียกว่าเป็นครอบครัวค่ะเพราะว่า
ครับผม
อบอุ่นมากได้เจอนักแสดงที่เป็นกันเองแล้วก็ทีมงานเป็นกันเองมากค่ะทุกคนสนุกสนานไม่มีการแบบว่าคือเหมือนกับว่าทีมงานเนี่ยเขาสนิทสนมกันมากอยู่แล้วพอเราเข้าไปใหม่ก็ทำให้เราเนี่ยสนิทกับทีมงานเขาอย่างเร็วเร็วมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะแล้วก็สบายใจที่จะร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ ใช่แล้วเพราะว่าเวลามีโอกาสเหมือนกันได้ไปอยู่ด้วยในกองถ่ายก็แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปเจอกันนี่เหมือนกับแบบนัด meeting กัน
ใช่แล้วก็ได้เจอนักแสดงรุ่นใหญ่หลายคนมากค่ะ
เล็กๆใช่ครับผมให้ฝากถึงผลงานตอนนี้ครับอัปเดตนิดนึง
อ่า ได้ค่ะก็มีละคร แม่ค้าที่เพิ่งจบไปนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยเธอเขาเราผีค่ะอันนี้ก็จะเป็นหนัง
ใช่ อืม
หนังรักตลก comedy แล้วก็มีน่ากลัวนิดนึงนะคะรีบไปดูเลยนะคะ แล้วก็ส่วนภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่นะคะ ก็ต้องติดตามกันในเดือนมิถุนาค่ะ ก็เร็วๆนี้แน่นอน แล้วก็ละครนะคะ ละครทางช่องเจ็ดสีก็เรื่องรักคุณเท่าช้างค่ะอันนี้ก็เป็นละครน่ารักอารมณ์ดีด้วย
แล้วที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะเรื่องรักคุณเท่าช้างค่ะ
ครับผมยังไงนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ 12 มิถุนายนนะครับทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์นะครับกับภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ครับวันนี้ขอบคุณน้องแม็กกี้ด้วยครับขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้เราอยู่กับเหล่านักแสดงภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ มาครับ โอ้ย เสียงจะดังกันไปไหนวันนี้รู้สึกไงบ้างกับงานปิดกล้องของเราแล้ว
พี่พิมพ์เลย
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่มาถึงวันนี้แล้วจากจุดเริ่มต้นนะคะ ของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ น้องๆก็
ฮะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากจริงๆ
ทำไมต้องเน้นคำว่าเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติมากค่ะ
ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติเป็นเกียรติ เช่นกันค่ะ รู้สึก
ดีใจค่ะ แล้วก็หายเหนื่อยค่ะ
โอ้โห
ฮะเป็นเกียรติเช่นกัน
เป็นเกียรติด้วย
ขอบคุณมากนะครับที่ลุมเกียรติมาทางด้านนี้รู้สึกเกียรติบ้างไหมฮะ
เกียรติมากๆ
เลยค่ะ รู้สึกไงบ้างกับการทำงานของเราที่ได้ผ่านมาเรียบร้อย 4 เดือน
ค่ะดีค่ะ
ขอบคุณมากฮะเราข้ามไป
ค่ะดี ครับสนุกมากครับทุกคนในกองน่ารักหมดเลยครับ
ครับผม
เฮฮาไม่เครียดเลย
มาทางด้านศิลปินตัวเล็กของเราบ้าง
ครับผมสวัสดีครับผมเบิร์ดณัฐวุฒินะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ ได้มางานปิดกล้องครับก็ตอนที่ถ่ายก็เหนื่อยครับผม
แม่เราทำไมต้องเนอร์ด้วยนะครับ
ไม่สบาย
อ๋อทั้งเหนื่อยทั้งเนอร์
ไม่ค่อยสบายครับ
พอไม่ค่อยสบาย
ครับผม
แม่พอไม่ค่อยสบายแล้วเสียงมันจะเนอร์อย่างเงี้ย
มันจะเนอร์แบบนี้แหละ
ใช่แล้ว
ก็ไม่ค่อยสบาย
อ๋อตอนนี้คนบ้านเดียวกันหมดเลย
บ้านเดียวกันหมด
แม่ คือพ่อก็มา แม่ก็มา สรุปแล้ววันนี้มากันทางบ้าน
ครับ
โอเคครับ มา พระเอกของเราพระเอกของเราแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมเบกกิ้งภาคินวชิรกุลพัฒน์ครับ
ครับผม
ได้เป็นพระเอกตอนเด็กครับ
เป็นยังไงบ้างนี่ออกซีนเยอะสุดเลยช่วงแรกๆดีใจนะผ่านไม่ได้สักทีโอ้โหแดดก็ร้อนผมก็เหนื่อยใช่ไหม
ๆดีใจครับ
ใช่ด้วย <laughs> ไม่ใช่สิเขาบอกว่าสนุกหรืออะไรแบบนี้
สนุกมากครับ
ให้ฝากภาพยนตร์ครับกับเรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่
ครับ ติดตามชมภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ 12 มิถุนาด้วยครับ
ครับผม
นี่ครับยังเหลืออีก2คนครับไม่ยอมเข้ามามาเลยเดี๋ยวนี้เลย เข้ามาเข้ามา
รู้สึกว่า สีขาวเข้าพวกเร็วฮะสีขาวเข้าพวก
ไม่เป็นไรเข้าไม่เข้าเดี๋ยวเข้ามาเราตี
อ้าวตบมือ
ไปเสร็จแล้วกลับได้แล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะฮะมิดเลยนะครับ เรากลับกันดีกว่า ฮะ เอาขอเสียงหน่อยเลย แนะนำตัวก่อนทางด้านนี้ก่อนดีกว่า
สาวสวยค่ะ ชื่อนิน่าค่ะ
นะฮะ
ครับแชมป์ครับ
เขาบอกว่าหนุ่มหล่อนี่ดึงไมค์กลับเลยแหละ
หนุ่มโคตรหล่อครับแชมป์ครับ
ไม่เล่นอะไรแล้ว ถ้าเล่น ถ้าเล่นว่าหล่อไม่เล่นแล้วเอาฝากภาพยนตร์ฝากภาพยนตร์
ครับ 12 มิถุนายนนี้ครับใหญ่แน่ๆทุกโรงภาพยนตร์
แสดงว่าตอนนี้ยังไม่ใหญ่
ใช่
อ๋อใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วเพราะเราใส่เสื้อใหญ่แล้วไง นะฮะเท่านี้ยังไม่พอ
คนใส่เสื้อตัวเนี้ยใหญ่ใช่ไหม
อะไรนะ ใหญ่
คิดว่าใคร ใหญ่สุด
ใหญ่สุดเลยฮะใหญ่สุดต้องทางด้านนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแม่แมวเหมียว โอ้โห เอาขอเสียงหน่อย โอ้โห วันนี้เป็นไงบ้างฮะ4 เดือนหลังจากที่เราทำงานกันมา
ใกล้คลอดแล้วค่ะเฮ้ย
ไม่ใช่
อ๋อก็ใกล้คลอดแล้วไงภาพยนตร์วันที่12มิถุนาจะคลอดแล้ว
ใกล้คลอดแล้วใช่แล้ว กำหนดผ่าคลอด
ยายไม่ใช่หมอสั่งให้คลอดวันนั้น
หมอสายคลอด12 มิถุนายน
12มิถุนายนเพราะว่าเราอยากใหญ่วันนั้นเราก็ต้องคลอดวันนั้น
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอกันทุก เครือของภาพยนตร์ของเมเจอร์นะครับ
เมเจอร์ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะทำงานมา4 เดือนระหว่างที่กำกับพวกลิง
ลิงลิงทั้งหลาย
ครับผม
ขอบอกเลยนะว่า พวกเธอทั้งหมด บอกเลยว่าพวกเธอทั้งหมดทำให้ชีวิตของฉันไม่ปกติ
คือแบบว่าหลังจากเรื่องนี้ชีวิตเปลี่ยน
ไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้ลูกเพิ่มเยอะๆเยอะๆถึงเขาจะซนจะดื้อจะอะไรก็ตามแต่บอกเลยว่าเราทำงานด้วยความรักกันจริงๆ
โอ้โห ครับ
แล้วถึงจะปิดกล้องเรื่องนี้พวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันเนาะลูกเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
นี่ผมก็เก็บเสื้อผ้ามาท้ายรถแล้วเหมือนกันนะว่าจะไปอยู่ด้วยคนหนึ่ง
คือ เอางี้แล้วกันว่า
ครับ
พี่รับคุณสุดท้ายละ
เหรอฮะ
สุดท้ายที่ไอเนี่ย
ก็นึกว่าจะรับเราคนสุดท้าย <laughs> อ่ะโอเคแน่นอนวันนี้ขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ 12 มิถุนายนนะครับติดตามได้นะครับพวกเราจะไปใหญ่ในโรงภาพยนตร์ครับผม
อยากอยู่อย่างใด
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
อยากอยู่อย่างใหญ่อยากอยู่อย่างใหญ่อยากอยู่อย่างใหญ่อย่าไปให้ถึงดาวที่เหน็บหนาวเหงาคลายมาฉันมีเธออยู่ร่วมทางร่วมฝ่าฟันให้ใจฉันมีแรงแกำลังต่อไป เพราะมีเธอสร้างฝันถึงวันสุดท้าย จะอยู่อย่างยิ่งใหญ่